วันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการรีวิวสินค้านะฮะเป็นการไม่ให้ซื้อสินค้าคือสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันอังคารที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Apple เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่คือ iPhone สิบเจ็ด เขาแบ่งเป็น สาม รุ่นครับท่านผู้ชมมี iPhone สิบเจ็ด ปกติธรรมดา iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max และยังมี iPhone รุ่นใหม่เรียกว่า iPhone Air เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าวันศุกร์ สิบสอง กันยายน วางตลาดอย่างเป็นทางการในวันนี้ละ สิบเก้า กันยายนใช่ไหมฮะผมมีความเห็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับผมได้ใช้ iPhone สิบหก Pro Max ใช้มาหลายปีแล้วมั้งสองปีมั้ง สองสามปีส่วนตัวผมมีความเห็นงี้ผมมีความเห็นว่าท่านไม่ควรซื้อเลย iPhone สิบเจ็ด iPhone เนี่ยเหมือนรถญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota Nissan หรือว่า Mazda พวกนี้เอาเปรียบผู้บริโภคมากถ้าท่านผู้ชมเคยเป็นเจ้าของ iPhone สิบสี่ สิบห้า สิบหก ท่านจะตัดสินใจอัปเกรดเป็น สิบเจ็ด ท่านผู้ชมครับเชื่อผมครับไม่คุ้มค่าหรอก สองสามรุ่นนี้ถ้าท่านใช้อยู่ถ้ายังไม่มีอะไรเสียหายใช้ไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจว่าต้องใช้รุ่นใหม่โทรศัพท์มีเอาไว้ใช้โทรศัพท์ดูคลิปดู Facebook ดู YouTube หรือว่าดูรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิได้ทั้งนั้นหลายคนก็บอกว่าเนื่องจากว่าโทรศัพท์จีนนั้นไม่ว่าจะเป็น Xiaomi ไม่ว่าจะเป็น Oppo ไม่ว่าจะเป็น Vivo หรือพวกนี้เนี่ยมันเป็นระบบ Android แล้วมันไม่มีไม่สามารถเข้า Google ได้อย่าไปเชื่อไม่จริงมันมีแอปที่สามารถที่จะใช้แล้วก็เข้า Google ได้เลยเข้า Google ได้เข้าทุกอย่างที่โทรศัพท์ iPhone เข้าได้แม้กระทั่งหัวเว่ยซึ่งถูกแบนจาก Google เขาก็มีแอปพิเศษใส่มาให้เลยใครจะเข้า Google ก็กดเดี๋ยวก็ Google ก็ปรากฏขึ้นมาได้ทันทีท่านผู้ชมถ้ามีใช้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เก็บไปเรื่อยๆไม่คุ้มค่าทำไมผมไม่คุ้มค่า สิบเจ็ด เนี่ยวัสดุที่ใช้นี่ลดเกรดนะฮะ iPhone สิบหก เนี่ยเขาใช้ไทเทเนียม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มาเป็นใช้อลูมิเนียมแต่ราคาเท่าเดิมหรือเปล่าไม่ใช่ สิบเจ็ด เนี่ยไม่มีนวัตกรรมใหม่เลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการพัฒนานวัตกรรม iPhone Apple อาจจะมาถึงตันทางตันแล้วก็ได้ลักษณะการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยมากกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดคอยดูดเงินคนไงพยายามจะออกปีละหนึ่งรุ่นปีละหนึ่งรุ่นเพื่อให้คนทิ้งรุ่นเก่าแล้วไปซื้อรุ่นใหม่ทำให้ความแตกต่าง iPhone รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ลดน้อยลงไปเรื่อยๆผู้ใช้ทั่วไปแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของประสิทธิภาพการใช้งานประจำวันเช่นการเล่นโซเชียลมีเดียดูวิดีโอหรือการท่องเว็บท่านผู้ชมครับผมดูแล้วความคุ้มค่าก็น้อยลงเรื่อยๆนอกจากนั้นแล้วดู iPhone สิบเจ็ด รุ่นต่างๆและ iPhone Air แล้วต้องยอมรับว่าแพงมากๆท่านผู้ชมไม่คุ้มค่าเสียดายเงินสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือเศรษฐกิจก็ดีก็ตามเวลาเราซื้อของอะไรวันนี้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงคุณค่าของของที่เราซื้อมันคุ้มกับเงินที่เราใช้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับมันคุ้มกับเงินที่เราใช้หรือเปล่า iPhone สิบเจ็ด รุ่น Memory นะฮะ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยขั้นต่ำที่สุดความจำก็คือสองร้อยห้าสิบหกกิก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรุ่นต่ำสุดนะแพงสุดคือ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรุ่นห้าหนึ่งสองกิกะไบต์แต่ก่อนเรามีหกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง ตอนนี้ สิบเจ็ด ออกมาเริ่มขั้นต่ำที่ สองห้าหก แล้วก็โดดไปเป็น ห้าหนึ่งสอง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่น สามห้าหนึ่งสอง จิก ส่วน iPhone Air นั้นก็เริ่มที่คือพยายามทำให้มันบางเหมือนกับ MacBook Air หรือเหมือนกับ iPad Air ให้มันดูเท่บางจัง เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองห้าหก จิก รุ่นมีนะฮะ Air มีเพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์หนึ่งที ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบเจ็ด Pro เริ่มจาก สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองห้าหก แล้วแพงที่สุดก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นหนึ่งเทราไบต์ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองห้าหก กิกะไบต์แค่ สองห้าหก กิกะไบต์เนี่ย ผมยังมีความรู้สึกว่าแม่งโคตรแพงเลย ร่วม ห้าหมื่น บาท และมันซ่อนเงื่อนเอาไว้ด้วยท่านผู้ชม มันซ่อนยังไงท่านผู้ชม ผมจะเล่าให้ฟังความเจ้าเล่ห์ของไอ้ Apple มันซ่อนไว้ตรงที่ว่าแอปที่มันลงมาในโทรศัพท์ของมันเนี่ย กิน memory สองห้าหก ไปเกือบหมดเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอามาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปสักพักหนึ่งเต็มละ เต็มแล้วทำไงอ่ะ มันก็เสนอให้เราจ่ายเงินเช่า cloud cloud นี่ไม่ได้ซื้อทีเดียวนะ ไม่นะ จ่ายเป็นรายเดือนแม่งไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมว่ามันเอาเปรียบเราไหมผู้ใช้ผู้บริโภคถูกขูดรีดมาตลอด อัปเกรดหน่วยความจำภายในเครื่องการเลือกซื้อ iPhone สิบเจ็ด มีความจุสูงถึงหนึ่งเทราไบต์หรือสองเทราไบต์นั้น ต้องถือว่าเป็นราคาที่แพงกว่าราคาหน่วยความจำในท้องตลาดมากมากมีหนำซ้ำแล้วนะฮะ Apple ล้าหลังเรื่อง เอ ไอ มาก ปัจจุบันยุคปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ฝั่ง Apple จะโปรโมท เอ ไอ ที่ตัวเองพัฒนาขึ้น โดยใช้ชื่อ Apple Intelligence อย่างหนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เอ ไอ ของ Apple ยังคงตามหลังคู่แข่งไปไกล ไม่สามารถใช้งานได้อย่างควรที่จะเป็น ท่านผู้ชมครับ การตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเจ็ด Samsung Vivo Oppo Huawei หรือ Xiaomi หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมใช้สติในการตัดสินใจเพื่อซื้อของประจำตัวประจำกาย ซึ่งกลายเป็นปัจจัยที่ห้าในชีวิตละ ซื้อโทรศัพท์อย่าไปซื้อเพราะมันยี่ห้อ Apple มันหมดยุคนะท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ใหม่มาเป็นปีๆแล้วแมคโดนัลล์กำลังจะหายไปจากประเทศจีน เพราะว่ามันมีร้านที่ขายแบบแมคโดนัลล์ในจีนทำออกมาคุณภาพเท่าเทียมกันมีหนำซ้ำยังดีกว่าด้วยซ้ำมีร้านกาแฟที่ beat สตาร์บัคแล้วจำนวนสาขามีมากกว่าสตาร์บัคสตาร์บัคกำลังถดถอยในจีน กลายเป็นว่าคนจีนเดี๋ยวนี้ฉลาดแล้ว คนรุ่นใหม่คนจีนเขามองที่คุณค่าของสินค้าคุณค่าอาหารคุณค่ากาแฟ ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มกับเงิน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราเนี่ยต้องถามตัวเราเองว่า ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยของที่คุณจะซื้อคุณหยุดคิดสักนิดได้ไหมเฮ้ยแม่งตั้ง แปดหมื่น บาท อยากมีแล้วเงินสองเทราไบต์มีไปทำไมเทราไบต์อยากมีสอง องห้าหก ก็ดีนะแต่สองห้าหกรุ่นเก่าผมเนี่ยนะใช้ได้พอเพียงขนาดใช้พอเพียงนะแม่งมาละคุณยังไม่ได้อัปเกรดความจำคุณนะถ้าอัปเกรดความจำก็ต้องเช่าคลาวด์ผมลบมันทิ้งเลยผมไม่ได้อัปเกรดบ้าเลยผมก็ยังใช้ของผมอยู่ได้แต่เผอิญท่านผู้ชมบางท่านบ้าบอคอแตกกับเรื่องการถ่ายรูปและการถ่ายวิดีโอก็ช่วยไม่ได้อันนั้นเป็นแต่ว่าจะให้รู้ว่าเนื่องจากสองห้าหกออกมาแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยมันเพิ่มเข้ามาจนกระทั่งมันกิน memory ของสองห้าหกเกือบหมดว่าท่านผู้ชมถ่ายรูปอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เอาตายหาเต็มละแล้วเต็มแล้วทำไงอ่ะไปเพิ่ม memory ก็ไม่ได้มันไม่ทำให้ละเหมือนพักหนึ่งจำได้ไหมที่มันขายโทรศัพท์มือถือให้เราเนี่ยแล้วมันก็มีเครื่องชาร์จมาด้วยตอนหลังเอาเงินเพิ่มกำไรเพิ่มเครื่องชาร์จต้องซื้อต่างหากนี่คือความเห็นแก่ตัวของคนที่ผลิตผมก็เลยเช็คไปเช็คมาเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดู ท่านผู้ชมใจเย็นๆ Xiaomi เอารูปให้ขึ้นดูมันออกมาชน iPhone สิบเจ็ด เลยมันเป็น Xiaomi รุ่น สิบเจ็ด เลยนะใช้คำว่า สิบเจ็ด นะข้างหลังเหมือน iPhone คุณภาพไม่ได้แพ้ iPhone เลยแม้นิดเดียวมีหนำซ้ำผมยังเชื่อว่า เอ ไอ ของ Xiaomi จะดีกว่า iPhone และราคาถูกกว่า iPhone มาก Xiaomi ยังไม่ออกเขาต้องการให้ดู iPhone สิบเจ็ด ออกมาก่อนแล้วเขาก็ค่อยดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้างซึ่งผมบอกได้เดี๋ยวนี้เลยไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวกับ iPhone สิบเจ็ด นี่คือเหตุผลว่าทำไมยอดขาย iPhone ของประเทศจีนถึงตอนนี้แพ้หัวเว่ยแล้วแพ้โทรศัพท์จีนหลายประเภทเพราะฉะนั้นแล้วจาก transfer ข้อมูลเนี่ยจาก iOS นะฮะไปจนถึง Android ง่ายมากเพราะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันให้ทำได้ละง่ายผมนี่นะผมยังบอกกับตัวผมเองนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้ iPhone สิบหก Pro Max ตัวผมเนี่ยมันเริ่มทรุดโทรมแล้วเนี่ยเก่าแล้วใช้ต่อไปไม่ไหวเนี่ยผมจะซื้อ Xiaomi ชีวิตผมใช้ใน iPhone มาตลอดนะผมไม่เคย Samsung ยังไม่เคยใช้เลยพรรคพวกผมหลายคนนะฮะอย่างในใหม่อย่างเงี้ยเขาใช้ Samsung มาตลอดแต่ถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนแล้วผมไม่เน้นเรื่องยี่ห้อเพราะเทคโนโลยีการสร้างโทรศัพท์นั้นมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่จะต้องผลิตจรวดเพื่อยิงไปสู่โลกพระจันทร์ใครๆก็ทำได้ขึ้นอยู่กับชิปแล้วก็ชิปที่โทรศัพท์มือถือจีนนั้นก็เป็นชิปที่ทรงพลังไม่ได้ด้อยกว่า iPhone เลยแม้แต่นิดเดียวนี่ผมไม่จะมารีวิวเพื่อเชียร์ iPhone นะผมมารีวิวเพื่อไม่ให้ซื้อ iPhone สิบเจ็ด เพราะไม่คุ้มค่าเงินไม่คุ้มจริงๆแล้วมันเกเรมากไอ้บริษัท Apple เนี่ยมันเอารัดเอาเปรียบสมมติท่านผู้ชมซื้อ iPad Air มาตัวหนึ่งไม่เยี่ยม iPad เนี่ยมันจะมีคีย์บอร์ดซื้อเพิ่มเติมได้ไม่ใช่ถูกนะเป็นหมื่นนะหมื่นสองหมื่นนะทำเป็นเล่นไปแล้วยังเสือกมีปากกาอีกพอมันจะเริ่มเปลี่ยนรุ่นท่านผู้ชมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรุ่น iPad Air รุ่นเก่าท่านผู้ชมที่ต้องการคีย์บอร์ดซื้อให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยหาไม่เจอละแม่งหาไปจากท้องตลาดเลยเพื่ออะไรเพื่อบังคับให้ท่านซื้อ iPad Air รุ่นใหม่พร้อมคีย์บอร์ดตัวใหม่ท่านผู้ชมมันเลวไหมมันเลวจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับอย่าเป็นอันขาดอย่าไปเชื่อยี่ห้อเก่าๆไม่จำเป็นจะต้องเป็น iPhone อะไรก็ตามที่เราเคยชินนะฮะเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้เนี่ยคนหนุ่มคนสาวก็รู้สึกเฮาเลี่ยนอยากขี่ บี เอ็ม แต่ปรากฏว่าพอเจอรถไฟฟ้าจีนรุ่นใหม่ขึ้นมาราคาถูกกว่า บี เอ็ม ประมาณ สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม ห้าหกล้านไอ้นี่แค่ล้านกว่าบาทเองความเร็วของรถก็เร็วมากกว่าติดอยู่เรื่องเดียวระยะทางวิ่งจากแบตเตอรี่ที่ใช้แบตเตอรี่นั้นตอนนี้พัฒนามาถึงหกร้อยกิโลเมตรละค่าไฟฟ้าที่เราใช้ชาร์จรถเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าน้ำมันประหยัดรูปร่างก็สวยคุณภาพก็ดีเกาะถนนวิ่งก็เร็วมากและในขณะเดียวกันออปชั่นในรถเพียบผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ เจ เจ คู่ที่ออกมาเนี่ยตอนนี้มียอดจองไว้ หกพัน คันรถมีแค่พันคันกำลังจะมาอีกมาเท่าไหร่ก็หมดท่านผู้ชม ห้าแสนกว่าบาท หกแสนบาทรถวิ่งได้ สี่ห้าร้อย กิโลเมตรชาร์จทีหนึ่งค่าไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าน้ำมันข้างในออปชั่นเพียบสวยด้วยเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเจคู่แล้วยาริสที่รักจะหนีไปไหนจะขายให้ใครกันแน่ทอดไปอีกสักปีสองปีพัฒนาการแบตเตอรี่ก็จะเริ่มก้าวข้าม ห้าร้อยหกร้อย กิโลเมตรไปเป็น แปดร้อย กิโลเมตรผมยังไม่รู้อนาคตรถญี่ปุ่นในขณะนี้ซึ่งกัดฟันกลืนเลือดตัวเองยอมทำ อี วี ออกมาแล้วแต่ก็ไปเจาะตลาดล่างก็คือว่ายาริสราคา หกแสน กว่าพอมาเจอเจคู่ยังไม่ถึง หกแสนเนี่ยญี่ปุ่นก็ร้องคำเดียวว่าบันไซเรือหายแล้วกูไม่เชื่อไปดูที่ไอ้รถขนาดกลางแคมรี่ที่เป็นรถขวัญใจของคนไทยระดับชั้นกลางหรือผู้บริหารเนี่ยแม่งเกือบสองล้านบาทแพงเรือหายเลยไอ้เดนซ่าที่ผมซื้อมาเนี่ยที่บริษัทซื้อมาเนี่ยสองล้านต้นต้นในขณะซึ่งถ้าไปซื้อแบบเดียวกันออปชั่นยังสู้เดนซ่าไม่ได้วิ่งไม่เกาะถนนเหมือนเดนซ่าก็คืออัลพาร์ดหรือว่ายี่ห้ออะไรพี่น้องผมจำไม่ได้แล้วเกือบห้าล้านบาทท่านผู้ชมบ้าหรือเปล่าแพงกว่าเกือบเท่าตัวคุณภาพก็สู้เดนซ่าไม่ได้แล้วไม่ใช่รถเดนซ่ามีเจ้าเดียวนะของ บี วาย ดี นะ เอ็ม จี ก็มีรุ่นพรีเมียมรถตู้จีลี่ก็มีรถตู้เพื่อนเพื่อนผมที่เคยใช้รถตู้ไม่เคยใช้รถตู้แล้วใช้ บี เอ็ม อย่างเช่นนายเพชรพัชระสมุทรวณิชลูกชายอาจารย์ชัยนันท์บอกเลยบอกว่าอาสนธิเพชรใช้ บี เอ็ม ไปแล้วเพชรตัดสินใจขายมันทิ้งเลยซีรีส์ห้าเลยนะเพชรซื้อจีลี่มาเพชรไม่เคยมีความสุขครั้งไหนเท่าครั้งนี้โอ้แม่งเป็นรถที่สุดยอดมากๆนี่ไงจากปากของคุณพชระสมุทรวณิชไม่ใช่ค่าโฆษณานะท่านผู้ชมไม่มีซื้อของใช้สติคิดนิดหนึ่งคุ้มค่าไหมกับเงินที่ลงไปกับสิ่งที่ได้มาต้องเปรียบเทียบเป็นเมื่อเปรียบเทียบเป็นแล้วเราจะตัดสินใจได้เงินทองมันหายากท่านผู้ชมอย่าไปโดนไอ้พวกยี่ห้อดังๆถือโทรศัพท์ Apple มีอยู่กล้องสามตัวแล้วมันเท่พวกเด็กๆผู้หญิงนักเรียนต่างๆเนี่ยบางคนถึงขั้นขายเนื้อขายตัวเพื่อเอาเงินเอาทองมาซื้อ iPhone มึงจะบ้าไปเลยหรือไงท่านผู้ชมครับมีแค่นี้เองวันนี้ไม่ใช่เป็นงานรีวิววันนี้เป็นงานแนะนำว่าอย่าไปซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด รอ Xiaomi สิบเจ็ด เหมือนกันราคาถูกกว่าเป็นหมื่นเลยคุณภาพเท่าเทียมกันหมดเผลอๆ เอ ไอ ดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำแล้วหน้าด้านไหมรุ่น สิบหก มันใช้ไทเทเนียมรุ่น สิบเจ็ด มันใช้อลูมิเนียมดูแม่งเอาเปรียบผู้บริโภคยังไง